เรามาดูกันนะคะสำหรับตือคาโคพี่ปืนเชียงใหม่นะคะ ขนมอร่อยตือคาโคนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากทานร้อนๆอยากกินขนมทอดร้อนๆอยากกินตือฮ้อนๆอ่ะออกจากกระทะเพราะฉะนั้น พี เอส บี ก็เลยพัฒนามาเป็นอย่างนี้นะคะคือซื้อแบบนี้ไปแล้วเอาไปทอดเองนะคะ เราขึ้นรูปให้แล้วนะคะขึ้นรูปเป็นตือโคแล้วแล้วเราก็แค่ตั้งกระทะนะคะแล้วเราก็นำตือโคไปทอดนะคะทอดแล้วก็เสิร์ฟใส่จานมีน้ำจิ้มพร้อมเลยนะคะสำหรับในกล่องนี้นะมีน้ำจิ้มพร้อมเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูการทอดกันนะคะ อันนี้เปิดออกมานะคะปึ๊บเราขึ้นรูปให้แล้วมีน้ำจิ้มเรียบร้อยนะคะมีถั่วให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับไปใส่ตอนหนึ่งชุดนะคะแล้วก็มีตือโคเรียบร้อยเดี๋ยวเรานำไปทอดกัน เลยนะคะสำหรับตือโคเพชรบีก็ตั้งน้ำมันให้พอร้อนอ่อนๆนะคะเราก็ใส่ตือโคลงไปเลยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะ ง่ายๆกินในบ้านนะคะซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วเราก็นำมาทอด แค่นี้เองเราก็จะได้เตือโคร้อนๆนะคะไม่ต้องง้อใคร ไม่ต้องง้อใครเราก็มีตือคาโคได้นะคะนี่นะคะน้ำมันอ่อนใส่ลงไปเลย ไม่ต้องไปนั่ง เอ่อรอแล้วตือมันเย็นมันบ่เย็นมันบ่ฮ้อนมันบ่ลำเนอะ เฮาก็ยะให้มันลำลำไปเลยเนอะ อันนี้ลำแน่ลำแตะลำว่าเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันสำหรับตือโคชุดนี้นะคะ ทอดนะคะไม่นานนะคะทอดเพราะเราขึ้นรูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี เอส บี ขึ้นรูปให้เรียบร้อยแล้วก็ทอดอยู่ประมาณสักสามนาทีพอมันเหลืองๆนวลๆเราก็เอาขึ้น นะคะเห็นไหมคะ เหลืองแล้วนะคะเหลืองแล้วนี่พอตุดเหลืองๆอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะนี่นะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยเราก็จะได้กินแบบกรอบๆร้อนๆนะคะแบบนี้นะแบบนี้เอาขึ้นได้แล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับอันเมื่อกี้ที่พีบีทอดนะคะเห็นไหมกรอบร้อนเลยนี่ร้อนเลยนะคะกินแบบร้อนๆเองโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ มาแล้วนะคะสำหรับขนมอร่อยเตือโคพร้อมทาน พี เอส บี ขึ้นรูปไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในกล่องนี้เลยนะคะสำหรับเตือโค พี เอส บี ก็ตั้งน้ำมันให้พอร้อนอ่อนๆนะคะเราก็ใส่เตือโคลงไปเลยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะ ง่ายๆกินในบ้านนะคะซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วเราก็นำมาทอด แค่นี้เองเราก็จะได้เตือโคร้อนๆนะคะไม่ต้องง้อใคร ไม่ต้องง้อใครเราก็มีตือคาโคได้นะคะ นี่นะคะ น้ำมันอ่อนใส่ลงไปเลย ไม่ต้องไปนั่ง เอ่อรอแล้วตือมันเย็นมันบ่เย็นมันบ่ฮ้อน มันบ่ลำเนอะ เฮาก็ยะให้มันลำลำไปเลยเนอะ อันเนี้ยลำแน่ลำแตะลำว่าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันสำหรับตือคาโคชุดนี้นะคะ ทอดนะคะ ไม่นานนะคะ ทอดเพราะเราขึ้นรูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี เอส บี ขึ้นรูปให้เรียบร้อยแล้ว ก็ทอดอยู่ประมาณสักสามนาทีพอมันเหลืองๆนวลๆเราก็เอาขึ้น นะคะ เห็นไหมคะ เหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้วนี่พอตุดเหลืองๆอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะนี่นะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลย เราก็จะได้กินแบบกรอบๆร้อนๆนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้เอาขึ้นได้แล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับอันเมื่อกี้ที่พีบีทอดนะคะ เห็นไหมกรอบร้อนเลยนี่ร้อนเลยนะคะ กินแบบร้อนๆเองโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ มาแล้วนะคะสำหรับขนมอร่อยเตือโคพร้อมทาน พี เอส บี ขึ้นรูปไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ในกล่องนี้เราซื้อไปเก็บไว้ที่บ้านแช่ตู้เย็นไว้ได้ ถ้าเราอยากกินขนมตือคาโคร้อนๆเราก็เอากล่องนี้ออกมานะคะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีแปดชิ้นนะคะ แล้วเราก็เอามาทอดลงกระทะทอดเลยนะคะทอดไฟร้อนปานกลางให้มันเหลืองนะคะ อันนี้ พี เอส บี เอาจากกล่องนี้นะคะ มาทอด สำหรับคนที่อยากกินขนมร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะโอ้ถ้ามันเย็นแล้วมันบ่ลำเนออะไรเงี้ยนะถ้าร้อนๆฮ้อนๆมันจะลำขนาด อันนี้เราก็เอาไปทอดเองเลย รับรองว่ารำขนาดแน่นอนนะคะรำแตะลำว่านะคะ ทอดมาแล้วจะสีเหลืองอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะสีเหลืองสวยนะคะ แล้วเราก็มีน้ำจิ้มให้เลยเรียบร้อยนะคะนี่มีน้ำจิ้มให้เลยเรียบร้อยเห็นไหมคะนี่มีน้ำจิ้มนะ ก็กินได้เลยเปิดนะคะพอทอดเสร็จแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยร้อนๆยังร้อนอยู่เลยนะคะเนี่ยตัวตือโคยังกรอบอยู่นะคะเห็นไหม ยังกรอบอยู่เลยเผือกเต็มๆเน้นๆนะคะ เนื้อนุ่มๆเห็นไหมคะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จิ้ม อืมอร่อย นะเห็นไหม ตือคาโค อร่อยนะคะ ได้อรรถรสร้อนๆเราชอบกินร้อนๆใช่ไหม น้ำจิ้มนะคะ ชุดหนึ่งนี่หายาก อือหือ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก นะ อืม เราก็มีตือโคในบ้าน พร้อมทานนะคะ หยิบออกมาจากตู้เย็น เอามาทอดลงจาน เสิร์ฟร้อนๆได้เลย ไม่ต้องรอใคร กินไม่หมดแปดชิ้นอะนะครับกินสองคนยังได้ นะ อร่อยจริง อืม อืม กรอบ นุ่มนะ กรอบนอกนุ่มใน ฟังเสียง เผือกเน้นๆ จิ้มมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยนะในหนึ่งกล่อง อืม อร่อยจริงๆขนมอร่อย อร่อยตือโคพี่ปืนเชียงใหม่นะคะ